สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันกับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล ข่าวแรกของวันนี้เป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ เกิดเหตุเครนในโครงการก่อสร้างเขตนานทุนไทจง พังลงมาทับรถไฟฟ้า MRT ทำให้ขบวนรถได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 คน และเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล 1 คน จากภาพจะเห็นได้ว่าโบกี้รถไฟฟ้าได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีแท่งเหล็กคาอยู่ตรงโบกี้ เหตุเกิดที่สถานีรถไฟฟ้าสวนสาธารณะฟงเลอร์นครไทจง รถเครนที่จอดอยู่ด้านข้าง เกิดพังถล่มลงมา ทับโบกี้รถไฟฟ้าที่กำลังวิ่งให้บริการอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจบรรเทาสาธารณภัยกำลังให้ความช่วยเหลือ มีผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว 9 ราย ในจำนวนนี้มี 1 รายเป็นชายชาวแคนาดา ในที่เกิดเหตุยังพบผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งถูกทับอยู่ท้ายโบกี้ ขณะช่วยเหลือพบบาดแผลเปิดบริเวณศีรษะและหน้าอก เสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล ตำรวจกำลังสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ การประชุมสมัชชาอนามัยโลกกำลังจะเปิดฉากขึ้นวันที่ 21 นี้ แต่ไต้หวันยังไม่ได้รับจดหมายเชิญ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกเชิญไต้หวันเข้าร่วม ในฐานะผู้สังเกตการณ์และยังได้พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ เพื่อย้ำว่าความมั่นคงของช่องแคบไต้หวันสำคัญต่อประชาคมโลก
การประชุมสมัชชาอนามัยโลกจะจัดขึ้นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ ไต้หวันยังไม่ได้รับจดหมายเชิญและเกรงว่าจะไม่สามารถเข้าร่วมติดต่อกันเป็นปีที่ 7 นายบลิงเคน รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม โดยระบุว่าสหรัฐขอเรียกร้องให้องค์กรอนามัยโลกเชิญไต้หวันเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ นี่เป็นครั้งที่ 3 ของนายบลิงเคนที่ออกแถลงการสนับสนุนไต้หวันให้เข้าร่วม WHA นับตั้งแต่เขาได้รับตำแหน่ง
Our colleagues.
กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันระบุยังคงทำงานอย่างหนักและได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรเสนอญัตติในที่ประชุม ส่วนนายบลิงเคนได้พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษภายหลังการประชุมและแสดงจุดยืนเดียวกันเกี่ยวกับ ปัญหาช่องแคบไต้หวัน
Well, good afternoon, everyone. It is
โดยย้ำว่าความมั่นคงของช่องแคบเป็นประเด็นที่สำคัญต่อโลก
when it comes to key issues like ensuring peace and stability across the Taiwan Strait, as well as looking for ways to cooperate with China where we can work together to solve big challenges.
ประเด็นไต้หวันเป็นประเด็นที่นานาชาติให้ความสนใจ โดยลิซ ทรัส อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษซึ่งเป็นมิตรกับไต้หวัน จะเดินทางเยือนไต้หวันในวันที่ 16 พฤษภาคม ทรัสออกแถลงการณ์ว่าไต้หวันเป็นประภาคารแห่งเสรีภาพและประชาธิปไตย เมื่อต้องเผชิญกับพฤติกรรมและคำขู่ต่างๆนานาจากจีน เธอหวังว่าจะเยือนไต้หวันเพื่อแสดงจุดยืนสามัคคีกับชาวไต้หวัน และนี่เป็นการเยือนไต้หวันอีกครั้งในรอบ 27 ปี หลังจากที่อดีตนายกมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ สตรีเหล็กแห่งอังกฤษได้เยือนไต้หวัน
เพื่อเสริมสร้างกำลังพลสำรอง ปีนี้นับเป็นครั้งแรกที่กระทรวงกลาโหม เปิดรับทหารกองหนุนหญิงชุดที่ 1 เพื่อสมัครเป็นทหารกองประจำการ เริ่มฝึกอบรมเมื่อวันที่ 8 ฝึกทั้งหมด 5 วัน รวมถึงมีการฝึกเดินทัพ จำลองการบุก และซ้อมรับมือการโจมตีด้วยแก๊สพิษ
จำลองการบุกรุกจากกองทัพจีนในสนามรบเถาหยวน รับคำสั่งและเตรียมพร้อมบุกยึดที่มั่น สวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ และเผชิญหน้าการโจมตีด้วยปืนใหญ่ ครั้งนี้เป็นการฝึกซ้อมที่แตกต่างจากครั้งก่อน เพราะรวมทหารกองหนุนหญิงเป็นครั้งแรก เพื่อเสริมกำลังพลสำรอง กองทัพบกได้เปิดรับทหารกองหนุนหญิงชุดที่ 1 เพื่อสมัครเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่ 1 มีทหารหญิงจำนวน 14 นาย ตั้งแต่ชั้นประทวนจนถึงทหารกองประจำการ ในครั้งนี้การฝึกค่อนข้างรัดกุม ในวันที่ 2 มีการฝึกเดินทัพ 5 กิโลเมตร และเคลื่อนพลไปยังตำแหน่งทางยุทธวิธี กระทรวงกลาโหมระบุ เนื้อหาการฝึกไม่แยกชายหญิง ทหารหญิงที่เข้าร่วมย้ำ การฝึกหนักแบบนี้ยังพอไหวเพื่อปกป้องประเทศชาติ
那有家才有国，所以今天就来保家卫国。
女性招员，我们课程都是跟男生标准是一样的，我们都有编组各种师资，我们协助针对动作要领实施修正。
เพื่อดูแลความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของทหารหญิง นอกจากให้ผู้ดูแลเป็นทหารหญิงแล้ว ยังมีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยรอบๆหอพัก และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทางเข้า กระทรวงกลาโหมระบุ การฝึกซ้อมทหารหญิงในปีนี้จะมีการติดตามผลในไตรมาสที่ 2 และ 3 หากผลตอบรับดี จะมีการเปิดรับอีกครั้งในปีหน้า ฝึกซ้อมยาวกว่า 14 วัน
การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่สิ้นสุด ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงการแพร่ระบาดระลอกที่ 4 ซึ่งน่าจะยาวไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ปะทุขึ้นมาเป็นระลอกที่ 4 สัปดาห์ที่แล้วมีผู้ป่วยอาการปานกลางถึงอาการหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน 116 ราย มีผู้เสียชีวิตเฉลี่ย 15 รายต่อวัน และน่าจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นไวรัสกลายพันธุ์ XBB ถึง40%จึงมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์หลักของการแพร่ระบาดระลอกนี้ และประชาชนมีโอกาสติดเชื้อซ้ำเพิ่มขึ้น หลังจากผ่านพ้นช่วงโรคระบาด ปีนี้ชาวจีนแห่เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยเป็นตัวเลือกที่นิยมมากที่สุด บางคนก็มาลงทุนซื้อบ้านพักตากอากาศในประเทศไทย นายหน้าอสังหาระบุว่าช่วงหลังนักท่องเที่ยวจีนซื้อบ้านในประเทศไทย เพื่ออยู่อาศัยเอง จากเดิมที่เป็นการลงทุนเก็งกำไร
คุณเปี้ยน ชาวเซี่ยงไฮ้พาคุณแม่มาดูบ้านที่กรุงเทพ และดูจะพอใจมากกับห้องบนชั้น 19 ที่มีสระว่ายน้ำเปิดโล่ง จากข้อมูลของเว็บไซต์การท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นตัวเลือกอันดับแรกสำหรับชาวจีนที่เดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดแรงงาน รองลงมาคือญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หลายคนที่เดินทางมาเมืองไทยก็จะถือโอกาสหาซื้อบ้านด้วย
来去也都很自由啊，环境生活也都很自由啊，这个自由是很重要的一点。
คุณเปี้ยนยอมรับว่าโดนกักตัวช่วงโรคระบาดจนกลัวแล้วจึงซื้อบ้านในต่างประเทศเพราะต้องการความอิสระ นายหน้าในไทยก็พบว่าเป้าหมายการซื้อบ้านของชาวจีนเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
那在疫情之后发生很大的一个变化，就是很多的中国买家会比较多的选择这个高端的这种公寓。那相对来说的话，自住的这个比例也提高了很多。
นายหน้าอสังหาเปิดเผยว่าราคาเริ่มต้นที่ 2 ล้านหยวนหรือประมาณ 8.86 ล้านเหรียญไต้หวัน ราคานี้ในเมืองระดับหนึ่งของจีน สามารถซื้อได้เพียงอพาร์ตเมนต์ธรรมดา แต่เพียงพอสำหรับการซื้อบ้านหรูในกรุงเทพ นอกจากราคาที่น่าดึงดูดแล้ว ไทยยังมีโรงเรียนนานาชาติและระบบการแพทย์ที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นเหตุผลที่คนจีนเข้ามาซื้ออสังหา คาดการณ์ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ต่ำกว่า 5 ล้านคน และเลือกซื้อบ้านกระจุกตัวอยู่ในหัวเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพ เชียงใหม่ และพัทยา นักวิเคราะห์ชี้ว่าเศรษฐีชาวจีนกระตือรือร้นที่จะซื้ออสังหาในต่างประเทศ นอกจากบรรยากาศที่เป็นอิสระแล้ว พวกเขายังคาดหวังที่จะมีที่พักที่ปลอดภัยเมื่อเกิดโรคระบาด และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางเศรษฐกิจภายในประเทศ
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพการวิ่งแข่งชิวาวาที่สหรัฐ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ